สวัสดีครับพบกับผมหมูนะครับกับช่องสไตล์หมูนะครับวันนี้นะครับก็จะมา ตกปลา ข้างบ้านทุ่งนาเหมือนเดิมนะครับ จะมีคลองน้ำอยู่ ตรงนี้นะครับ ไปดูกันจริงๆเมื่อสองวันก่อนผมมานะนะครับมันกัด มันกัดแต่ว่า กัดไม่โดนกัดแล้วกัดอีกกัดไม่โดนสักทีวัดก็ไม่ติดแล้ววันนี้ก็เลยลองมาใหม่หลังบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ก็มาดูกันวันนี้อากาศดีมาก นี่ครับ อากาศยามเย็น ทุ่งนานะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ตัวมีตัว มีตัวมีตัวมีตัว ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่ เอาดีๆเอาดีๆ มีตัวอยู่มีตัวอยู่ อืม เหมือนกัดไม่โดนนะเมื่อกี้ กัดจนน้ำขุ่นเลยอะทุกคน โอเค ก็ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ไม่กัดแต่ว่าไม่ได้อะไร ก็อย่าลืมฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ